สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจ๊อค Channel นะครับวันนี้นะครับเราจะมา แนะนำนักเตะคนหนึ่งนะครับชื่อ ซารี่นะครับเป็นนักเตะตัว bug นะครับนักเตะ3ดาวอ่ะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยววิธีการหา เดี๋ยวผมจะ มา บอกอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็จะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับวิธีหายังไงนะครับก็ประมาณนี้นะครับค่าพลังโคตรฟิวเลยครับ ในการใช้ skill ในการ ความเร็ว คล่องตัวก็ ผิวนะครับนักเตะ2ดาวนะครับขออภัย2ดาวไม่ใช่3ดาวนะครับ นี่นะครับวิธีการอัพก็ประมาณนี้นะครับวิธีหาก็เดี๋ยวผมทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับผม ก็วันนี้เราจะมา นำซารี่ลงมาเล่นดิวิชั่น5นะครับดูซิว่าในเกมอ่ะมันจะโหดไหมเวลาอยู่กับผม แต่ผม ไม่เป็นนะครับในการใช้ skill ผมไม่ค่อยเป็นนะครับ ต้องบอกว่าไม่เป็นดีกว่านะครับก็ ประมาณนี้นะครับ ดูวันนี้ จะเอาชนะหรือไม่ เจอกับบาเยิร์นมิวนิกครับ ก็แผนเราก็แผนเดิมนะครับ มากับระบบแผน 4-2-1-3 นะครับผู้รักษาประตูมานูเอล นอยเออร์นะครับคู่เซนเตอร์แบ็กใช้โอปาเมกาโนกับแบ็คแคมบาวเออร์นะครับ แบ็กซ้ายอลอนโฟโซเดวีแบ็กขวา เบนไวท์นะครับกองกลางแนวรับใช้โชจัวคิมิชมิดฟิลด์กองกลางผมตั้งเป็น ดาบิดเบ็คแคมนะครับมิดฟิลด์ตัวรุกใช้เควินเดบรอยนะครับปีกซ้ายปีเรสนะครับปีกขวาซารีนะครับ ตัวหลักไอ ตัวบักของเรานะครับส่งหน้าเป้าคนเก่งของเรานะครับอย่างลูเมนิเก้ก็มาดูทางฝั่งของคู่ต่อสู้กันต่อนะครับมากับระบบแผน 4-2-1-3 นะครับ ผู้รักษาประตูนะครับจองลูจิตดอนนาลูมานะครับคู่เซนเตอร์แบ็กซาลิบากับแบ็คแคมบาวเออร์นะครับแบ็กซ้ายคอสตากุต้าแบ็กขวาโจชัวกิมมิชนะครับกองกลางแนวรับ ใช้ จอร์จินโญ่ครับมิดฟิลด์กองกลางใช้วิลแชร์กองกลางแนวรุกใช้เกวินเดบรอยนะครับร่างการ์ดเขียวนะครับ ปีกซ้ายใช้ซองฮึมมินนะครับบิดเคลเลอร์ปีกขวาใช้เลโอเนลเมสซี่นะครับส่วนหน้าเป้าอย่างลูมานิเก้ร่างเก่านะครับ ก็เก่งเหมือนกันนะครับ เก่งทุกร่างเลยครับลูมานิเก้ มาเดี๋ยวไปชมกันต่อนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับผม มาสวัสดีท่านผู้ ชมอีกครั้ง
There's no doubt this is a game which holds a special place in the minds of the footballing folk in this part of the world.
หนึ่งนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม eFootball 2024 นะ ครับ วันนี้ ทีมชาติสเปนเจอกับ
Expectations rising,
บาเยิร์นมิวนิ
everyone in the crowd hoping to be treated to a special contest.
กนะครับ เป็นทาง ด้านของบาเยิร์นเล่นก่อน นะครับบุกจากซ้ายไป
It is the perfect backdrop for the players to walk out to.
ขวานะครับ วันนี้บาเยิร์นมากับชุดเสื้อสีแดงนะครับ ส่วนทางฝั่งของสเปนมา
Is boisterous. It is a perfect ambience for the central characters who are ready now to
กับชุดเสื้อสีเหลืองนะ ครับ บอลทางฝั่งของสเปนนะครับลูกนี้เสียบอลให้กับจอห์นจินโญ่ไป เควินเดบรอย
Just joined us, we are already underway.
ไหลไปที่เมสซี่ถึงด้วยครับลูกนี้เมสซี่กระชากไปเองนะครับโดนลุมสองมาลูกนี้ก็เสียบอลไปเลยครับเมสซี่
There's a beautiful simplicity about this contest.
แล้วยังได้อยู่ครับเป็นทางด้านของสเปน
One side, in defence on the other.
ลุงพยายามจะแหวกและซัดมาลูกนี้
Scripted tidily.
ไม่ได้นะครับโดนดักไว้ก่อน สเปนพยายามจะ โต้ไปที่ซารี่
It's always nice to see the silky smooth skills of Robert
นะครับตัว ปั้นของเราตัวบัคของเราแล้วไหลไปที่เควินเดบรอยยกมาหาลุง ขออภัยครับไม่ใช่ลุงครับเป็นทางด้าน ของโอปาเมกา
They would have been looking at him to produce the goods, and that was very kind of him to oblige so early.
โนครับ โอ้โหนี่นะครับจากเซนเตอร์แบ็กนะครับ
What a super header, dispatched beautifully.
ขึ้นมาโขกประตูได้นะครับโอ้ โหทำให้
Well, look, it's often the timing of the jump that dictates what you can do with any header.
ทีมชาติสเปนนำ ไปก่อนในนาที ที่ 11 จากโอปาเมกาโนครับ
Get it slightly wrong and you'll struggle, but that was beautifully met.
อยู่เซนเตอร์นะ ครับ ขึ้นสูงมา ช่วยทำประตูนะครับแม่
No doubt very much that this was in the script.
เอา ดักได้ครับลูกนี้สเปน เกวินเดบรอยไหลไปที่ซารี่เสียบอลนะครับโอ้โห
Lovely ball. Jorginho.
เป็นทางของบาเยิร์นมิวนิกครับไหลไปที่วีแชร์ เกวินเดบรอย ลงมาดิเก้พลิกเท้าซ้ายลงซัดมาลูกนี้เข้ามือครับเบาไปหน่อยครับลุง
Yeah, he was well placed to deal with that.
เปิด มาลูกนี้ มงตั้งมา ก็เสียบอลอีกแล้วลุงไหลมาเสียบอล
Beckham.
เป็นทางของสเปนนะครับได้บอล
Two sides separated by the game's only breakthrough moment to this point,
ซารี่ตั้งมาที่คิมิชครับเควินเดบรอย ซารี่ที่หนึ่ง
and the score is 1-0.
ซารี่ ขึ้นหลัง แล้ว เควินเดบรอย
It's Kimmich.
คิมิชเสียบอลนะครับลูกนี้เอาได้จะโดนสวน
Good read.
ยังมาเก็บบอลได้อยู่นะครับคิมิช
Costa It's Kimmich.
ไหลไปซ้ายหูไม่ไหลซ้ายครับ
Wilshere.
วีลแชร์
They need to play this quicker in transitions like this.
เสีย บอลครับบาเยิร์น
It's Beckham.
เอาละครับเกวินเดบรอยได้บอลแล้วแทงมาลูกนี้ติดครับโอ้โหเกือบถึงลุงครับ
De Bruyne. Way down towards the right wing.
ไปขวาทางด้านของเลโอเนลเมสซี่ต่อส้นมาจังหวะนี้แทง
Kimmich gets his pass away.
ไปที่เมสซี่เบียบแล้วเปิดด้วยขวามาลูกนี้โอ้โห
Messi. Through to the goalkeeper.
ไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับทางด้านของเมสซี่
Has created one goal already.
แต่ไปซ้ายซารี่โอ้โหพยายามจะใช้ skill นะครับ ลูกนี้ใช้ไม่เป็นนะครับขออภัย
De Bruyne,
แล้วแทงมาติด
and that interception was most necessary. Looking for the runner.
แล้วเมสซี่ได้บอลแล้วจังหวะนี้ซัดเองเลยครับโอ้โหไม่โยกไม่อะไรแล้วครับซัดอย่างเดียวครับ แล้วก็ออกหลังไป
Time stood still.
ได้รู้เตะมุมหรือเปล่า เอาแล้วครับ
Bayern Munich with the corner, there first.
ได้เตะมุมมาเปิดจังหวะนี้ซารี่เคลียร์ไปก่อน
Well, he certainly wasn't in the mood to take any risks.
ครับ เอานะจะด้านสเปนจะสวนหรือ ไม่นะครับลูกนี้
And now they can spring out of defence.
เกวินเดบรอยแต่ไปที่ซารี่ซารี่โดนกับซาลิบาซารี่กระชากไปเองมองหาเพื่อนไหลมาตรงกลางโอ้โห
It's a continuous pass.
จ่ายบอลสั้น แต่กิมมี่ยังแก้ได้อยู่ครับ
Side. Rummenigge fiddles it through.
วัดมาลูกนี้แบ็คแคมได้แล้วยังไงแบ็คแคมโอ้โหไม่ถึงครับ
Pass is intercepted.
เกวินเดบรอยยังได้อยู่ ไหลไปที่อัลฟอนโซเดวีตวัดมาตรง
Davies gets into some space.
กลางเฟเลส
There will be 1 minute added time.
ต่อส้มมาที่เก
Nice shot!
แล้วเดบรอยแปะโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ
Oh, that was nice, but not quite the end required.
น่าเสียดายครับ ลูกนี้ โอเลจะจังหวะ
Has every reason to be disappointed after being played in so well.
จ่ายของดาบิดเบ็ค แคม ครับหลุด หมดเลยครับลูกนี้
The gaffer won't let him forget that.
โอ้โหเป็นเดบรอยยิงออกไปซะงั้นเลยครับ เปิดยาวมาลุงมงตามมาแล้วก็จบครึ่งแรกนะครับครึ่งแรกนะครับเป็นทางด้าน
So there we are, half-time. Both teams head into their respective dressing room, and while there was a genuine flow about the game,
ของทีมชาติสเปน นำไปก่อน 1-0นะครับ จาก โอปาเมกาโน่ครับ
most importantly, there has been just one telling moment.
โห จังหวะ ช็อตของโอปาเม กาโน่นะครับขึ้น
Please turn your attention to the
Still very
มาโหม่ง
screen for
tight here.
เองนี่
The game
information
ก็
still up for
provided by the local
จาก
grabs.
police.
หน้า ประตูของตัวเองนะครับ
The half-time score, 1-0.
ขึ้นมาโหม่งให้
Well, that certainly pleased the fans, and the players are definitely happy with that scoreline.
ทีมได้ ประตูนะครับสุดยอดมากเลยครับเมื่อ
The question is now, can they protect it?
กี้เนี่ย
Spain leading 1-0 at the break.
เอาละครับครึ่งหลังเป็นทางด้านของ สเปนเล่นต่อนะครับบุกจากซ้ายไปขวานะ
So we're just settling back into this second half.
ครับ มาลูกนี้ก็เสียบอลให้กับคิมิช คิมิชก็เสียบอลเหมือนกันครับ
Spain carrying a one-goal lead.
เอา ต่างฝ่ายต่างเสียบอลครับลูกนี้เอาจ่ายไม่ดีเข้าทางของ เกวินเดบรอยไหลไปที่ซารี่ซารี่โอ้โหล้ำหน้าครับโอ้ย
Presumably for offside.
อือหือนิดเดียวครับ แม่เสียดายครับนิดเดียว ดอนนารุม่าครับ สั้นๆมาลูกนี้เอาเล่นหน้าปากประตู
Beckenbauer.
เอาไปเสียบอลอย่างนี้ยังไงซารี่
Looks to be coming inside here.
กระชากมา
Oh, he wasn't being taken in by that trickery.
พยายาม จะล็อกไม่ได้ครับลูกนี้โอ้โห ความแข็งแกร่งนี่ถือว่า
Threads one in.
ไม่มีสักเท่าไหร่นะครับ
Jorginho.
ก็ยอก
It's a good ball out wide.
แย่นะครับถือว่าแย่นะ ครับความแข็งแกร่งก็มีสปีดต้น
And he was alert to it. The defence can get it clear.
แล้วก็สมดุล คล่องตัวอะไรประมาณนี้นะครับ ซารี่
He's coming under serious pressure here.
ถ้าใครแบบ ชอบว่าเล่น skill อะไร
Yeah, they've got to be careful, Peter, that they don't allow their attempt to snuff out the threat by
ประมาณ พวกนี้ ชอบหลอก ชอบ
The attendance for
กระชากอะไรเงี้ย
turning towards
this match was
ก็ น่าจะได้อยู่นะซารี่
It's been
ดาว 2
72,306.
intercepted.
นะครับ2ดาว
Rummenigge.
นะครับบอลอยู่ทางฝั่งของสเปนนะครับลูกนี้เสียบอล แล้ว
Rummenigge.
ลงพลิกมาจ่ายมาลูก นี้ติด
Just got target.
อย่างได้อยู่แล้วซัดมาติดโอ้โหโดน ดักไปก่อนครับไม่งั้นนะลุ้นประตูแน่นอนนะบาเยิร์น
This is exactly the approach they have to take. They're coming again and again.
ทำชิงและหลุดเลยนะครับ ทางซ้าย
Well, the question now is whether they can sustain it.
อัลฟองโซ เดวี กระชากไปเองลูกนี้ปาดมาตรงกลางแล้วยิงลูกนี้ออกไปเองครับเรียบร้อยโอ้โห
Caused a worry or two. Yeah, he really snatched at that a bit, even though it was quite close.
ไม่โอกาสทองแล้วยิงหลุด ไปเองครับ 2 ครั้งติดๆครับเดอบรอยครับจังหวะยิง
And they win it back again.
เอายังได้อยู่ แล้วจ่ายมาไม่ถึงครับซารี่โอ้โห
Beckenbauer he anticipates. Your impression so far, Jim?
นี่ โอกาสทองคนเดียว ของเดอบรอยครับ
Well, I'm inclined to feel that
ที่ ช่วย นำห่าง
if I was in that dugout, I'd want the players to get on the front foot and grab another.
ยิง ออกไป 2 ครั้งเลยครับ
Just trying to make this one safe.
เดอบรอยครับ
Rummenigge.
ลุงเมนิเก้พยายามจะแหวกไปเองไม่ได้ครับลูกนี้โดนดักไปก่อน
Perez.
แล้ว ปีเลสไหลมาลูกในโอ้โหยังติดครับ
Perez. And it's De Bruyne.
สายว่างไม่จ่ายครับไปเองไปแล้วจ่ายไปที่ลุงแหวกไปโอ้โห
Referee has his flag raised for offside.
ล้ำหน้า ไปก่อนนะไม่งั้นได้ลุ้นประตูแน่นอนครับ
Bayern Munich really might just end up kicking themselves after that.
โอ้โห จ่ายจังหวะแตะหนีคู่ต่อสู้ ได้เลยนะครับลุงเมนิเก้เดี๋ยวน่าเสียดายนะครับล้ำหน้า
That could well have been it.
ไม่งั้นอาจจะได้ เสมอนะครับหม่งตั้งมา
De Bruyne.
เสียบอลเอาเป็นฝั่งของบาเยิร์นนะครับบุกต่อเนื่อง
Jorginho.
มาลูกนี้โอ้โห เสียบอลครับ
Communication breakdown there, it seems.
ยังไม่ได้ประตูครับบาเยิร์น
Still just that single goal, and we are nearly done.
เป็นทางด้าน ของสเปน นะครับ เอาลูกนี้หลุดแล้วครับ
Beckham.
ลูกมาจ่ายโอ้โหรีบจ่ายไปหน่อยครับ
Finisher. De Bruyne.
เป็นน่าเสียดายมากครับลูกนี้
Back in possession and ready to go again.
สเปนนะ ครับ แล้วบอลชุลมุนอยู่ตรงกลาง ลุงมานิเก้ได้บอล
Rummenigge.
มองหาเพื่อนทางขวา
Messi.
เสียบอลซะ เลยครับโอ้โห
I think we're about to see a frenetic finish. No half measures from here.
จ่ายมาลูกนี้ปิเลสไป ยังได้อยู่ปิเลส
Oh, that's fabulous.
ตรงกลางมาปิเลส ยังได้อยู่ปิเลสไหลมาลูก
There will be 1 minute added time.
Rummenigge.
นี้ล้ำหน้าหรือเปล่าล้ำหน้าไปแล้วครับปิเลสโอ้โห
That's offside.
ไม่เล่นไม่ค่อยดีแล้วอ่ะปิเลสนัดนี้ ดอนนารุมาโอ้โหทดเวลา1 นาทีนะครับลูกนี้หยอดมา แล้วก็จบ เกมนะครับเอาไว้ว่าทีม ชาติสเปนเอาชนะ
Well, that was tense. Boy, that was tense.
FC บา เยิร์นมิวนิก
The two sides separated by the game's only goal.
ได้นะครับ ได้ประตูจากโอ
Upamecano taking in the accolades, having been named man of the match,
ปาเมกาโน่ครับ โหดูเปอร์เซ็นต์
and deservedly so. How do you look
ก็
A quick reminder today
back on the game then, Jim? And
สูสีอยู่
that
there's a lot
นะครับ
smoking is
more to read into this
สูสีนะครับ
only allowed in areas shown on this map.
game than just the scoreline.
Thank you for your cooperation.
เรามาดู Man of the Match นะครับโอ้โห
And all that remains for me is to thank Jim Beglin.
เป็นทางด้านของโอปาเมกาโน่นะครับโขกประตู
That's it from us tonight.
ช่วยทีมชนะ
A very good evening to one and all.
ไปในเกมนี้ครับก็ซารี่เราก็ไม่แย่นะครับ 6.0 นะครับ ก็พอได้อยู่สำหรับคนที่ชอบแบบ สะสมนักเตะในตมนะครับก็เอาคนนี้ไปใช้ได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ ใครชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจะเป็นนักเตะคนไหนก็รอติดตามรอรับชมนะครับไปละ